มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพ เพื่อที่จะเตรียมตัวก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการสุขใจ High age เป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของโภชนาการทางอาหาร การดูแลสุขภาพ การใช้เทคโนโลยีต่างๆ สิทธิประโยชน์น่ารู้ และยังมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจที่เป็นแบบอย่างให้กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมครับ อาหารเช้าที่รับประทานง่าย และมีประโยชน์เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย คงหนีไม่พ้นโจ๊กนะครับ เพราะว่าโจ๊กนั้นมีทั้งความหอม ความอร่อย อีกทั้งวิธีการปรุงก็ไม่ยุ่งยาก สำหรับวันนี้นะครับ รายการสุขใจ High age มีเมนูโจ๊กปลามานำเสนอครับ จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันได้เลยครับ ในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
ก็เหมือนกับเกษียณนั่นแหละ แล้วเราก็ไม่มีอะไรทำความที่ชอบกินโจ๊กด้วย ขายแบบมีความสุขอะ
โจ๊กเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนชอบรับประทานตอนเช้าๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทานง่าย คล่องคอ ที่สำคัญ ตัวโจ๊กต้มได้เนียนนุ่ม แถมครบเครื่องด้วยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ มีวิตามิน เกลือแร่ ไข่ลวก ความหอมเผ็ดจากขิง และต้นหอมค่ะ จึงทำให้โจ๊กได้รับความนิยมสำหรับคนที่ชอบทานอะไรร้อนๆค่ะ เช่นเดียวกับป้าสายสมรตั้งมั่นจิตธรรม ที่ชอบรับประทานโจ๊กกันทั้งครอบครัว ถึงกับบินไปทานโจ๊กที่ฮ่องกงกันเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจในความร้อนของโจ๊กตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายเลยล่ะค่ะ จึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะเปิดร้านโจ๊กเป็นของตัวเอง เพียงแค่อยากให้ลูกค้ารับประทานสิ่งที่ดีๆ อร่อย มีคุณภาพ สะอาด แล้วก็ปราศจากเครื่องปรุงรส
เราตั้งชื่อโจ๊กจักรพรรดิเพราะว่าเราต้องใช้สิ่งที่ดีที่สุดจักรพรรดิถึงจะได้กินนะเพราะฉะนั้นเราซื้อข้าวก็อย่างดี โจ๊กที่นี่นะคะไม่มีชูรส ไม่มีคนอ เราใช้แฮมยูนานอะจากฮ่องกงมาต้มกับน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็มาใส่เนื้อโจ๊กที่นี่จะเนียนจะหอม ขิงเราก็หั่นเองไม่ได้ไปซื้อที่เขาหั่นจากตลาด ทุกอย่างทำเองหมด
การันตีได้เลยนะคะว่าน้ำซุปที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสหรือเครื่องปรุงรสใดๆทั้งสิ้นค่ะ นอกจากแฮมยูนานที่สั่งตรงมาจากฮ่องกงนะคะ แหม สมกับชื่อร้านจริงๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขใจของป้าสมรที่ได้เห็นลูกค้าทานสิ่งที่ดีที่สุด สมกับความตั้งใจที่ว่าวัตถุดิบทุกอย่างต้องแท้ และก็ใหม่สดทุกวันค่ะ ใครจะเชื่อว่าป้าสายสมรนั้นอายุล่วงเลยเลข7ไปแล้วนะคะ แต่สุขภาพร่างกายความคล่องตัวในการทำอาหารนั้นไม่เป็นรองใครค่ะ คุณป้าเลยอาสาแนะนำเมนูโจ๊กปลาเพื่อให้เหมาะสมกับผู้สูงวัยมาฝากกันค่ะ แต่หากจะเป็นโจ๊กหมูก็ได้นะคะ ต้องมีเทคนิคว่าติดมันแค่ 10% เท่านั้นค่ะ เพื่อให้ตัวโจ๊กนั้นเนียนนุ่มละมุนค่ะ เรามาดูเมนูโจ๊กปลาหรือโจ๊กหมูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีปลาหรือหมูสับ ข้าวสารสำหรับต้มเป็นโจ๊กค่ะ ไข่ลวก น้ำซุป ขิงซอย ต้นหอมซอย ปลาที่ป้าสมรใช้นั้นเป็นปลาเก๋าค่ะ ก่อนที่จะทำนั้นต้องลวกให้สุกก่อนนะคะ ส่วนตัวโจ๊กใช้ข้าวสารต้มให้เนียน ฟู เบา และก็นุ่มด้วย ตรงนี้นะคะต้องหมั่นคนบ่อยๆ ป้าบอกว่าที่ร้านจะต้มโจ๊กนานถึง 2 ชั่วโมงค่ะ เรามาดูการทำโจ๊กกับป้าสายสมรกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เอาโจ๊กใส่ในหม้อ น้ำซุปนี่กระดูกหมูไก่แฮมยูนานนะคะ เราก็ใส่ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆอย่าให้โจ๊กไหม้นะคะให้เดือด พอเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วก็คน คนให้เข้ากันปลาให้สุก พอปลาสุกแล้ว เราก็มา ตักใส่ชามนะคะ ใส่ต้นหอม ใส่ขิง ขิงช่วยไล่ลมดีค่ะ โจ๊กปลานี่นะคะ มันจะบำรุงทั้งเลือด และก็โปรตีน ปลานี่ให้เลือดแน่นอนเลย คนจีนก็ถือ
ตอนนี้นะคะเราไปฟังคุณค่าทางโภชนาการโจ๊กปลาเก๋ากันนะคะว่ามีอะไรบ้างกับอาจารย์พึ่งค่ะ
เมนูในวันนี้นะคะจะเป็นเมนูโจ๊กนะคะ โจ๊ก1ถ้วยเนี่ยค่ะให้พลังงานถึง 400 แคลอรี่นะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของเครื่องปรุงหรือเนื้อสัตว์ที่มาเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ข้าวที่ใช้มาทำโจ๊กเนี่ยค่ะก็จะเป็นในส่วนของจมูกข้าวนะคะ ซึ่งตัวจมูกข้าวเนี่ยจะมีคุณค่าทางอาหารหรือทางโภชนาการสูงมาก เพราะว่ามีสารแกมมาโอไรซานอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ลดการตีบตันในหลอดเลือดนะคะ เรานอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถเลือกข้าวอื่นๆมาทำได้นะคะเช่นข้าวกล้องนะคะก็จะมีแคลอรี่ต่ำมีเส้นใยสูงนะคะ ไม่มีไขมันทรานนะคะรวมถึงมีวิตามินที่มีคุณประโยชน์มากมายแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยอันนี้ก็สามารถเลือกมาทำได้ มาดูในเมนูนี้ส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ที่ใช้เขาใช้ปลาเก๋านะคะปลาเก๋า100 กรัม มีพลังงานถึง98กิโลแคลอรี่มีโปรตีน20กรัมนะคะคาร์โบไฮเดรตนี่เป็นศูนย์เลยนะคะแล้วก็มีไขมัน2กรัมปลาเก๋ามีไขมันที่เรียกว่าโอเมก้า3ซึ่งเป็นไขมันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้เองนะคะ โอเมก้า3เนี่ยค่ะก็จะมีตัว DHA นะคะซึ่งจะเป็นส่วนประกอบของใยประสาทในสมองแล้วก็จอประสาทตา อีกส่วนหนึ่งก็คือ EPA นะคะซึ่งจะเป็นสารที่ต้านการอักเสบป้องกันการจับตัวของเกล็ดเลือดทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานปกติเห็นไหมคะพอฟังเรื่องโจ๊กแล้วนะคะเมนูที่ทำไม่ยากเลยในครอบครัวนะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ
เรื่องโจ๊กๆแต่ไม่โจ๊กนะครับ เพราะว่าโจ๊กนั้นมีทั้งความหอมความอร่อย อีกทั้งยังมีประโยชน์ในหลายด้านด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในปัจจุบันนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ระบุว่าผู้สูงวัยถึงแม้ว่าจะได้รับวัคซีนแล้ว แต่เมื่อติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสทำให้เชื้อลงปอดได้ง่าย หรือว่าอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยครับ ทำไมผู้สูงวัยถึงมีอัตราเสี่ยงเชื้อลงปอดได้ง่าย วันนี้เรามีคำตอบให้นะครับ ในช่วงชีวิตดีไกลโรคครับ
ทำไมเราจะให้ความสำคัญของการเกิดปอดอักเสบในผู้สูงอายุ เพราะว่าผู้สูงอายุมีความเสี่ยงนะครับที่จะเป็นปอดอักเสบรุนแรงและเสียชีวิตจากการติดเชื้อ โรคโควิด -19 วันนี้ ที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกลไกในการติดเชื้อโควิด -19 ที่ทำให้เกิดปอดอักเสบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของกลไกเราคงต้องเข้าใจว่าโครงสร้างและหน้าที่การทำงานของระบบการหายใจหรือว่าปอดเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ โครงสร้างของระบบทางเดินหายใจนะครับ แบ่งง่ายๆเนี่ยเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเรียกว่าท่อทางเดินหายใจนะครับ และส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนของเนื้อปอด ส่วนแรกที่เป็นท่อทางเดินหายใจเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการ อากาศผ่านเข้าออกนะครับ อากาศจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย จนกระทั่งถึงเนื้อปอดเพื่อที่จะไปให้ มีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ที่บริเวณเนื้อปอดนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญ เป็นหน้าที่หลักของระบบการหายใจนะครับ คือการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และขับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาผลาญอาหารออกสู่ภายนอกนะครับ โครงสร้างส่วนแรกเนี่ย ที่เรียกว่าทางเดินหายใจเนี่ยมันเป็นทางเข้าของเชื้อโรคนะครับโดยเฉพาะเชื้อโควิด -19 เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในปอดได้เนี่ยก็ต้องเข้าไปในทางเดินหายใจ เสียก่อนเพราะฉะนั้นทางเดินหายใจเนี่ยเราก็จะแบ่งง่ายๆเป็น2ส่วนเหมือนกันนะครับคือทางเดินหายใจส่วนบนและทางเดินหายใจส่วนล่าง ทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยก็ตั้งแต่จมูกนะครับหลังคอปากนะครับลงไปจนกระทั่งถึงกล่องเสียง นะนี่เรียกว่าทางเดินหายใจส่วนบนซึ่งเชื้อโควิดเมื่อเข้าไปใน ร่างกายครั้งแรกเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่บริเวณนี้นะฮะที่โพรงจมูกหรือว่าที่บริเวณคอนะครับแบ่งตัวเจริญเติบโตมากมายทำให้เกิดอาการไข้น้ำมูกอะไรเนี่ยครับก่อนที่จะลุกลามลงไปในทางเดินหายใจส่วนล่างจนถึงเนื้อปอดนะครับ ในผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติในกลไกการป้องกันทั้งหลายนะฮะเช่นกระบวนการไอการจามนะครับอาจจะผิดปกตินะฮะมีโอกาสที่จะสำลักง่ายนะครับ กลไกของเม็ดเลือดขาวอาจจะผิดปกติการสร้างภูมิคุ้มกันก็อาจจะลดลงกว่าปกติ นะครับเพราะฉะนั้นก็จึงทำให้ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัว เกิดการอักเสบของปอดที่เกิดจากการติดเชื้อโควิดได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากการเกิดปอดอักเสบแล้วเนี่ยเชื้อโควิดเมื่อเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็ยังทำให้เกิด ความผิดปกติในอวัยวะอื่นๆนะครับ ตัวอย่างเช่นระบบหัวใจและการไหลเวียนนะครับอาจจะทำให้หัวใจเนี่ย เต้นผิดปกติหัวใจอักเสบนะครับอาจจะมีกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยตายนะฮะเนื่องจากว่ามีการขาดออกซิเจน ระบบโลหิตนะครับ เชื้อโควิด -19 เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลิ่มเลือด อุดตันในหลอดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดที่ขาหลอดเลือดที่ปอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่แทรกซ้อนตามมานะครับโดยเฉพาะการอุดตันในหลอดเลือดในปอดเนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิด ออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำลงมากขึ้นอีกนะครับเกิด ปอดอักเสบเนี่ยมากขึ้นนะครับ แม้ว่าหายจากโรค ปอดอักเสบจากโควิดแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิด ภาวะที่เป็น โควิดระยะยาวนะฮะที่เรียกว่าลองโควิดซินโดรมนะฮะผู้ป่วยอาจจะมีอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับมี สมองเสื่อมนะครับมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อนะครับ แม้กระทั่งในปอดเองนะครับผู้ที่หายจากการปอดอักเสบจากการติดเชื้อแล้วเนี่ยก็ยัง เกิดพังผืด ในปอดนะฮะ ซึ่งการเกิดพังผืดในปอดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตัวโรคเองทำให้เกิดพังผืดง่ายแล้วก็การได้รับออกซิเจนในระยะเวลานาน หรือว่ายาที่ใช้ในการรักษานะครับก็เหล่านี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เกิด พังผืดในปอดขึ้นมาได้นะครับก็จะเห็นว่า เชื้อโควิดเนี่ย ทำให้เกิดปอดอักเสบในผู้สูงอายุที่รุนแรงเนื่องจากว่ากลไกการป้องกันของร่างกายเนี่ยลดลงแล้วก็ผู้ป่วย ผู้สูงอายุมีโรคร่วมนะฮะมีโรคประจำตัวอยู่เดิมนะครับประกอบกับเชื้อ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยเป็นเชื้อที่มีการติดต่อได้ง่ายมีการกลายพันธุ์มีความสามารถในการติดเชื้อสูงนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด การอักเสบในปอดนะครับ
ท่านผู้ชมคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ากลไกการเดินทางของเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายไปสู่ปอดนั้นเป็นอย่างไร ก็ตามที่คุณหมอสมเกียรติได้บอกไปนะครับ เชื้อลงปอดแล้วจะมีอาการอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ หลายท่านนะครับก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน การกู้ยืมเงิน เราก็ต้องมีทรัพย์สิน หรือมีบุคคลมาค้ำประกันให้ใช่ไหมครับ ผู้ที่คนที่จะมาค้ำประกันนั้น จะต้องมีความรู้อะไรบ้าง และจะต้องรับผิดชอบส่วนไหนบ้าง วันนี้ช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้มีคำตอบให้ครับ
สัญญาที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่เราจะมาแลกเปลี่ยนในวันนี้นะคะ ก็คือสัญญาค้ำประกันค่ะ การค้ำประกันคืออะไรนะคะ ค้ำประกันก็คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งนะคะ เรียกว่าผู้ค้ำประกันนะคะ สัญญาว่าจะชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้หากลูกหนี้ไม่ยอมชำระหนี้ค่ะ หนี้ที่ค้ำประกันนะคะ จะเป็นหนี้อะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหนี้เงินกู้นะคะหนี้ค่าสินค้าหนี้ค่าก่อสร้างต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ โดยนะคะหลักเกณฑ์สำคัญในการทำสัญญาค้ำประกันนะคะ ก็ได้แก่นะคะ 1. สัญญาค้ำประกันต้องทำหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่ง ลงลายมือชื่อของผู้ค้ำประกันนะคะ จึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ ดังนั้นนะคะ หากไม่มีการทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าไม่มีการค้ำประกันที่เจ้าหนี้จะสามารถมาเรียกร้องจากผู้ค้ำประกันได้ค่ะ ประการที่2นะคะ ลักษณะที่สำคัญของสัญญาค้ำประกันนะคะ ในหัวข้อนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 หลักเกณฑ์ด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. สัญญาค้ำประกันนะคะ ต้องเป็นการประกันการชำระหนี้ด้วยตัวบุคคลนะคะ มิใช่การประกันการชำระหนี้ด้วยทรัพย์นะคะ ประการต่อมานะคะ การจะทำสัญญาค้ำประกันได้จะต้องมีหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะ ในทางกฎหมายเนี่ยเรียกว่าหนี้ประธานเสียก่อนนะคะ โดยหนี้ประธานนะคะจะเกิดจากสัญญาหรือละเมิดก็ได้ แล้วมีสัญญาค้ำประกันนะคะ ไปค้ำประกันการชำระหนี้นั้นนะคะ โดยผู้ค้ำประกันเนี่ยเข้าทำสัญญากับเจ้าหนี้นะคะ เพื่อค้ำประกันมูลหนี้ประธานนั้นค่ะ ประการสำคัญประการต่อมานะคะ การทำสัญญาค้ำประกันเนี่ยต้องทำต่อเจ้าหนี้นะคะ เพราะเป็นกรณีที่ผู้ค้ำประกันผูกพันตนต่อเจ้าหนี้ เพื่อที่จะชำระหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้นค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราทำสัญญาค้ำประกันจริงๆเนี่ยชนิดของสัญญาค้ำประกันเนี่ยจะแบ่งเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกก็คือสัญญาค้ำประกันอย่างไม่จำกัดจำนวนนะคะ ประเภทนี้ก็หมายความว่าลูกหนี้ต้องรับผิดชดใช้ให้แก่เจ้าหนี้เป็นจำนวนนะคะ เท่าใดเนี่ยผู้ค้ำประกันก็จะต้องชดใช้นะคะให้แก่เจ้าหนี้จำนวนเท่ากันกับลูกหนี้ด้วยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินต้นดอกเบี้ยค่าเสียหายจากการผิดนัดตลอดจนค่าลือชาธรรมเนียมต่างๆนะคะ ชนิดที่2นะคะคือสัญญาค้ำประกันที่จำกัดความรับผิดค่ะ กรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่ผู้ค้ำประกันเนี่ยทำสัญญาแต่ว่าจะระบุจำนวนหรือจำกัดวงเงินไว้นะคะ ว่าตนเองเนี่ยจะรับผิดเป็นจำนวนเท่าใดค่ะ ดังนั้นในกรณีนี้นะคะ ผู้ค้ำประกันก็ต้องคิดให้ดีนะคะ ว่าตนเองนั้นจะค้ำประกันแบบไม่จำกัดลูกหนี้ผิดเท่าไหร่ตนเองรับเท่านั้น หรืออยากที่จะจำกัดจำนวนเงินไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เดือดร้อนเกินไปกรณีที่ลูกหนี้เกิดผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาค่ะ นอกจากนี้นะคะมีคำถามยอดนิยมนะคะ เกี่ยวกับการค้ำประกันนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าผู้ค้ำประกันจ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วผู้ค้ำประกันเนี่ยจะได้รับชดใช้คืนจากใครได้บ้าง กรณีนี้ก็แน่นอนนะคะ ว่าผู้ค้ำประกันสามารถที่จะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะคะ เอาคืนจากลูกหนี้นะคะ เท่าจำนวนที่ตนได้ชดใช้กับเจ้าหนี้ไปค่ะ หากท่านนะคะจะทำสัญญาค้ำประกันนะคะ มีข้อพึงระวังดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เช่นเดียวกับทุกสัญญาเลยก็คือ ท่านจะต้องอ่านสัญญาให้ครบถ้วนนะคะ แม้จะหลายหน้าอย่างไรท่านต้องพยายามอ่านนะคะ เพราะว่าอาจจะมีส่วนของความรับผิดที่ท่านไม่ประสงค์จะรับผิดก็เป็นได้นะคะ ประการต่อมานะคะ หากนะคะท่านประสงค์ที่จะค้ำประกันแบบจำกัดเนี่ยท่านต้องเขียนระบุจำนวนให้ชัดเจน และมีข้อความชัดเจนเลยนะคะ ว่าท่านจะรับผิดจำกัดเฉพาะจำนวนนี้เท่านั้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยท่านอาจจะกลายเป็นผู้ค้ำประกันที่ไม่จำกัดความรับผิด รับผิดเท่าที่ลูกหนี้ต้องรับผิดได้ค่ะ ประการต่อมาอีกประการหนึ่งนะคะ หากไม่ประสงค์จะรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะคะ ท่านจะต้องลงลายมือชื่อในฐานะผู้ค้ำประกันเท่านั้น อย่าไปเซ็นในลักษณะที่เป็นลูกหนี้ร่วมเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นสถานะจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะท่านเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยท่านสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ค้ำประกันได้ แต่ถ้าเกิดท่านเกิดไปเป็นลูกหนี้ร่วมขึ้นมา ท่านก็จะรับผิดแบบลูกหนี้เลยนะคะ มีสถานะเป็นลูกหนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสาระสำคัญนะคะของสัญญาค้ำประกันที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
สำหรับช่วงรู้ทันไอทีนะครับในวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ง่ายมากและใช้งานง่ายมาฝากท่านผู้ชมครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพี่ฉั่งนะครับผม ในช่วงของรู้ทันไอทีครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีของสังคมผู้สูงอายุนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่มาช่วยนะครับในกลุ่มของผู้สูงอายุบ้างนะครับเทคโนโลยีตัวแรกเลยครับก็คือเทคโนโลยีของ การจัดการฐานข้อมูลนั่นเองนะครับหรือบางทีเราเรียกว่า Big Data นะครับสิ่งที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้เอาไว้ก็คือปัจจุบันนะครับภาครัฐนะครับหรือภาคเอกชนเนี่ยจะมีการจัดเก็บฐานข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่นะครับเวลาเขามาเก็บข้อมูลอะไรหรือเวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้ข้อมูลอะไรในฐานข้อมูลของภาครัฐเนี่ยก็จะมีการกรอกข้อมูลของสุขภาพบ้างกับข้อมูลของการฉีดโควิดบ้างวัคซีนบ้างนะครับรายงานการฉีดหลังวัคซีนว่าเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ก็คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ช่วยเราอย่างไรก็คือช่วยในการทำนายว่าคนเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ฉีดไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับหรือบางครั้งก็อาจจะดูเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเวลาคุณหมอเขาซักประวัติของคุณพ่อคุณแม่เวลาไปรักษาคนไข้คุณหมอก็จะมีการคีย์ข้อมูลลงไปในระบบของฐานข้อมูลของโรงพยาบาลใช่ไหมครับโรงพยาบาลก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ส่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือกองควบคุมโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะสามารถวิเคราะห์หรือทำนายนะครับสภาพของ สังคมผู้สูงอายุในยุคปัจจุบันได้นะครับต่อมาครับข้อที่2ก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เรื่องของการจับการเคลื่อนไหวนะครับข้อนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับก็คือเวลาคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในสถานที่แห่งใดนะครับสมมุติว่าเรามีเซ็นเซอร์บางอย่างติดไว้ในบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เดินไปเดินมานะครับแล้วมีการหกล้มนะครับคุณพ่อคุณแม่ใส่เครื่องมือ wearable ต่างๆอยู่เนี่ยนะครับระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับกลับไปที่คนในครอบครัวของท่านนะครับหรือคนที่เป็นคนรับสัญญาณนะครับบางทีเนี่ยการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยจากมือหมอเนี่ยก็จะดำเนินการได้เร็วขึ้นนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้หรือบางทีเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเอาข้อมูลของการใช้ QR code นะครับไปใส่เป็นกำไลให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคของความจำเสื่อมนะครับก็กลัวว่าเวลาออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปไหนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้อุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับเราสามารถใช้ทั้งในบ้านแล้วก็ข้างนอกนะครับเพราะว่าถ้าใช้ข้างนอกเนี่ยก็ต้องมีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์สวมใส่นะครับต่อมาครับอุปกรณ์สำหรับปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอันนี้ก็ตรงๆเลยครับเรื่องของการใช้แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับเพื่อที่ทุกท่านเนี่ยเวลาใช้ไลน์ นะครับในการติดต่อสื่อสารหรือเล่นโซเชียลมีเดียก็เพื่อให้เราเกิดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอย่างที่พี่ฉางเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าทุกท่านใช้มากจนเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมตามมานะครับซึ่งเป็นโรคที่ทรมานมากๆนะครับแอบบอกนิดนึงครับแม้แต่พี่ฉางปัจจุบันนี้ทำงาน work from home อยู่ที่บ้านก็เป็นออฟฟิศซินโดรมเล็กๆแล้วเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับต่อไปครับข้อที่4ครับเรื่องของการเอาเทคโนโลยี GPS มาใช้ก็จะอ้างอิงนะครับผสมผสานหลายๆเทคโนโลยีเช่นเดียวกับอุปกรณ์ของเซนเซอร์นะครับที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับถ้าทุกท่านนะครับมีการเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีการติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆไว้กับผู้สูงอายุหรือคนในบ้านเนี่ยมันก็ดีกับลูกหลานนะครับที่จะสามารถช่วย track ท่านได้ว่าท่านไปที่ไหนหรือไปเจออะไรบางอย่างที่ไม่คาดฝันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยพยายามเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้นะครับต่อมาครับเทคโนโลยีอันที่5นะครับก็คือเทคโนโลยีสุดท้ายที่จะกล่าวในวันนี้ก็คือเทคโนโลยีของเรื่องของการใช้หุ่นยนต์นะครับเราอย่าคิดว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเข้ามาแทนที่ ทำงานแทนมนุษย์นะครับแต่หุ่นยนต์เหล่านี้จะเป็นหุ่นยนต์พยาบาลช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่างเช่นบางท่านเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือบางท่านเนี่ยลุกหรือเดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะครับอาจจะมีหุ่นยนต์เนี่ยมาช่วยทำท่าอย่างเงี้ยในอนาคตเนอะแล้วก็พาท่านเดินไปที่ห้องน้ำเดินไปที่จุดต่างๆของบ้านหรือเดินไปที่สวนสาธารณะได้เป็นต้นนะครับหรือบางครั้งหุ่นยนต์เนี่ยก็อาจจะมีการติดตั้งนะครับจอมอนิเตอร์นะครับแล้วก็เวลาลูกหลานของท่านเนี่ยโทรศัพท์มานะครับวิดีโอคอลมาเนี่ยตัวหุ่นยนต์ก็จะมีสัญญาณเตือนบอกว่าลูกหลานหรือพี่ช่างโทรมาหาคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่สนใจจะรับสายไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับบางครั้งเนี่ยการทำงานบางอย่างเนี่ยหุ่นยนต์จะเข้ามาช่วยเข้ามาเสริมนะครับแต่ว่าหุ่นยนต์ก็ยังไม่มีชีวิตจิตใจนะครับเหมือนกับมนุษย์นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องของ5เทคโนโลยีนะครับที่น่ามาใช้ในสังคมผู้สูงอายุที่กับผมได้กล่าวไปในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมใช้งานกันง่ายมากเลยใช่ไหมครับซึ่งผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสามารถไปปรับใช้ได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปัญหาติดติดตึงๆหรือหลายท่านรู้จักกันดีในชื่อ Office Syndrome นะครับเรามีการบริหารร่างกายและจิตใจง่ายๆจากครูสอนโยคะมาแนะนำครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันได้เลยครับในช่วงชีวิตดีมีสุขครับ
คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในเมืองเรานั่งทำงานเยอะๆแล้วเดินน้อย สำหรับการดูแลสุขภาพนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาเริ่มในวัยอายุเยอะๆอันดับแรกง่ายๆคือการหายใจหายใจลึกๆยาวๆ ไม่ต้องให้รอจนร่างกายมันเจ็บตึงปวดพังถึงตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบอยากทำแล้วแต่มันทำไม่ได้ ครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนก็คือเป็นพนักงานบริษัททั่วๆไปนะฮะทำงานเป็นอาชีพก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์ต้องนั่งทั้งวันเลยนั่งพิมพ์ต๊อกๆแต๊กๆแล้วด้วยการที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการออกกำลังกายนะครับก็ จะนั่งผิดท่าบ้างชอบนั่งเท้าคางนั่งหลังแอ่นบ้างจนมีคนทักว่าแบบเอ้ยนั่งหลังแอ่นอย่างเงี้ย ไม่เจ็บหลังเหรอด้วยความที่ตอนเมื่อสมัยก่อนนู้นยัง วัยรุ่นอยู่ใช่ไหมยังอายุน้อยก็แบบ ทำไมเหรอมันเจ็บเหรอจนพอเริ่มทำงานสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆจนวันหนึ่ง มันก็เริ่มมาแล้วพอมันเริ่มอาการเริ่มออฟฟิศซินโดรมนะฮะเหมือนที่สมัยนี้เขานิยมเป็นกันก็เลยเริ่มไปหา เอ๊ะเราควรจะทำไงดีไปฟิตเนสดีไหมแรกๆก็คือเข้าฟิตเนส เล่น weight เล่นอะไรตามปกติอยากรูปร่างสวยก็วิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับจนช่วงหลัง มีคนมาบอกว่าอ้าวไหนชอบออกกำลังกายลองไป โยคะดูสิ เห็นดูตัวติดๆตึงๆนะน่าจะช่วยแก้อาการปวดหลังได้เนี่ยลองไปเข้าคลาสดูก็เลยไปเข้าคลาสพอหลังจากไปเข้าคลาสไปปุ๊บ ก็ เห็นดีเห็นงามมันสนุกด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็ ไอ้ที่ติดๆตึงๆเนี่ยก็ ค่อยๆดีขึ้นก็เลยลากทั้งบ้านมาเลยลากทั้งบ้านมาพ่อแม่ชวนกันมาออกกำลังกายที่ฟิตเนสหลังจากนั้นเนี่ย ครูของผมครูโยคะของผมก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคไหนๆชอบแล้วก็ ลองไป train โยคะดูอะไรเงี้ย จนได้มาเป็น <laughs> ครูโยคะในตอนนี้ครับ ตอนที่ไปสอนนะฮะก็จะเจอเคสแปลกๆหลายๆเคสบางท่านก็จะมีอาการเจ็บปวดหลังล่างเนื่องจากออฟฟิศซินโดรมบางท่านก็ไหล่ติดนะครับ ที่เคสง่ายๆคือขอยกตัวอย่างเพราะว่าทำงานในเมืองนะฮะก็คือออฟฟิศซินโดรมบางท่านมาแรกๆเนี่ยไม่สามารถที่จะก้มหรือ ขยับไหล่ได้เลยนะครับพอฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆสอนให้เข้ากับร่างกายของเขาเนี่ย ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เขาก็มีความพยายามใช่ไหมฮะหลายๆท่านมีความพยายามร่างกายก็ค่อยๆดีขึ้นจากจุดที่เจ็บปวดจุดที่ติดตึงเนี่ยค่อยๆคลาย จนมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เป็นเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมฮะทำเขาเป็นระดับใหญ่กว่าผมเป็นผู้ดูแลระบบใช่ไหม ร่างกายเขาติดล็อกเลยจนจะต้องไปผ่าแล้วหมอบอกต้องผ่าแล้วไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะพังหมดแขนเขินมันจะใช้การไม่ได้ก็ค่อยๆไปฝึกที่บ้านเขาไปฝึก private ให้จนแล้วเขาก็ไปทำอย่างอื่นควบคู่ด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ว่าฝึกโยคะอย่างเดียวแล้วหายต้องดูแลอย่างอื่นควบคู่ด้วยจนวันนึงเขาแบบตอนเนี้ยเขาใช้ชีวิตได้ตามปกติและอาการเจ็บปวดเนี่ยเขาเหลือน้อยมากซึ่งเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยสำหรับตัวผมนะฮะเคสนี้ การดูแลสุขภาพนะฮะไม่ว่าจะอายุเยอะหรืออายุน้อย อย่างแรกเลยถ้าเราไม่มีเวลาใช่ไหมครับอันดับแรกง่ายๆคือการหายใจ หายใจลึกๆยาวๆยังไม่ต้องไปคิดว่า จะหายใจถูกวิธีไหม ค่อยๆเริ่มสเต็ปไปเรื่อยๆพอหลังจากหายใจลึกยาวได้เราก็อาจจะไปหาความรู้ว่า ควรจะ ท้องพองท้องแฟบหรือยังไงเนี่ยก็ตามแต่นะฮะแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆหายใจได้แล้ว ยุ่งๆอยู่ก็หายใจหรือหลังจากเวลาว่างก็ออกมาเดินตามสวน หรือแล้วแต่ท่านถ้าท่านไหนจะไปฟิตเนสจะออกไปวิ่งไปเตะบอลไปออกกำลังกายอื่นก็ขอให้ได้ทำเริ่มทีละนิดนะครับดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยส่วนการที่จะ อยากมีสุขภาพร่างกายที่ดีมากขึ้นก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องให้รอจนร่างกายมันเจ็บตึงปวดพังแล้วค่อยมาออกกำลังกายถึงตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบ อยากทำแล้วแต่มันทำไม่ได้อันนี้ก็อยากให้ฝากดูแลสุขภาพร่างกายกันไว้ด้วยสำหรับทุกๆท่านนะครับ
เพราะธรรมชาตินั้นไม่ได้สร้างให้ร่างกายของมนุษย์อยู่เฉยๆเป็นเวลานานๆนะครับ เราควรจะยืดเส้นยืดสายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดอาการติดๆตึงๆ และห่างไกลจากภาวะออฟฟิศซินโดรมนะครับ และนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ครับ พบกับผมเจมส์ชานรงค์พลเยี่ยม และรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ